สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็ได้รับพัสดุนะคะ มาจากคุณพี่ใหม่นะคะ ก็น่าจะเป็นทุเรียน <laughs> เพราะว่ากลิ่นหอมโชยมาเลยนะคะ แม่ควานไปซื้อหญ้าที่ศรีสะเกษมานะคะ วันนี้กลับบ้านมาเจอกล่องพัสดุ น้องติวเตอร์ไปไหนไม่รู้นะคะโอ
เย็น้แล้วหมอนทองทำไม
หมอนทองลูกใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวให้พี่ชายเคาะดูก่อนว่ามันสุกหรือเปล่า แต่กลิ่นมันออกลูกนึง
โอ้สุกแล้วงอมเลยด้วย
เหาะเหาะมวย
สองทั้งสองเลยนี่
สุกเลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะเลยเนาะ เพราะว่าจะให้น้องๆช้างทานเลยนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ นี่
เอาในกำลังอ่อนอยู่แล้วในสุกแล้ว
<laughs> ลูกใหญ่มากๆเลย อันนี้สุกสุกมากนะคะ อันนี้สุกมากเลยนะคะ อันนี้สุกมาก แต่อันเนี้ย
เตยอยู่ดาวะ
สุกพอดีนะคะ พี่ชายบอกเพราะว่า อ่า พี่ชายจะ มีความรู้เรื่องการเคาะทุเรียน เพราะเขาเคยอยู่ที่เกาะมาก่อน เดี๋ยวจะให้เขาแกะเลยนะคะ แล้วก็จะให้น้องๆทานด้วย แล้วก็พ่อควานแม่ควานขออนุญาตนะคะ <laughs> คุณแม่ใหม่ทานด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> เนาะทุเรียนนะคะ ก็ทางอีสานเราก็จะหาทานยากนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยหกสิบคะแนนนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนก็ ถือว่านะคะ ก็แพงพอสมควรนะคะ เพราะว่าเขาแกะใส่โฟมเนาะนะคะ โฟมหนึ่งก็สามสี่ห้าหกร้อยคะแนนนะคะ <laughs> ขอบคุณคุณแม่ใหม่มากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะจะแกะนะคะ เดี๋ยวจะแกะรอพี่ชายก่อน เดี๋ยวแม่ควานไปเอาจานมาใส่
แล้วเรากินอยู่นี่
<laughs> กดรอกินอยู่นี่ ขอคุณแม่ใหม่ยัง
อย่าง
ขออ่ะ
ค่ะคุณแม่ใหม่ทานทุเรียน
ทานทุเรียนกับพี่ฝ้ายด้วยนะคร
ทานด้วยนะครัับ
บ <laughs> พูดดีๆก่อน
ขอคุณแม่ใหม่ทานทุเรียนกับพี่ฝ้ายด้วยนะครับ
<laughs> พี่ฝ้ายอนุญาตไหมไปถามพี่ฝ้ายดิ
ไม่รู้
อันนี้จะปอกให้พี่ฝ้ายกับพี่เย็นนะคะ
ส่วนอันนี้ของหนู
<laughs> ส่วนอันนี้ของหนู <laughs> เอาเปลือกให้พี่ฝ้าย
ส่วนทุเนื้อ
อันนี้เป็นทุเรียน
มันทอง
ทุเรียนหมอนทองที่ตัดจากต้น
สดๆแล้วก็โยนก็ทันที
สุกตามธรรมชาติไม่มีการ ป้ายยาสีเหลืองอย่างใดเลยนะคะ นี่ สังเกตดูได้นะคะ ไม่มียาไม่มี ยาสีเหลืองนะคะ ทำไมเขาเขากรีดทำไมเขากรีดตรงนี้มันฮะ ทำไมเขากรีดนาดิงนะเจาะตรงอันในไอพอ มาบอกบืนป่าเจ๊เอ้ย
อืมไป สี่มันก็สี่
มันโจะตีอันนี้ทีเอง
เขาไม่ได้ป้ายป้ายยานะคะเพราะสังเกตได้เลยมันไม่มีสีเหลืองๆ
เขานับ
เอามา
ปกติ ทุเรียนที่ที่แม่ควานไปเจอในในโลตัสในแมคโครหรือใน ในตลาดเนาะเขาจะป้ายยาเร่งสุกให้มันสุกทันทันขาย ก็มันจะมีสีเหลืองๆอยู่ตรงก้านตรงนี้นะคะมันไม่ได้ขาวแบบนี้แล้วก็มันไม่ได้สดแบบแบบนี้นะคะ อันนี้เขาตัดจากต้นเลยนะคะคุณแม่แจ้งมาตัดสดจากต้นแล้วก็ สองวันนะคะมันก็สุก
แม่ทุเรียนไม่ต้องล้างใช่ไหม หนูไม่รู้ ยูค่อยปอกยังไงเนี่ยตั้งแต่ขาว
ไปเอากะละมังดำมาก่อนเร็วเอามาใส่เปลือกให้พี่ฝ้ายกับพี่เย็น
เดี๋ยวแป๊บนึง
ด่วนเลยวิ่งไม่งั้นพี่เย็นพี่ฝ้ายไม่ให้ทานนะ
ไปกินก็ได้
เอา
ไม่กินก็ได้ ไป
ไปไปเอาเอามาใส่มาลูก
เร็ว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 
มันเก่งนะ
โอ้นั่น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 
เออ
โอ้ยหอมชื่นใจ <laughs> ติวเตอร์เจาะแล้วก็ดมก่อนพี่ฝ้ายพี่เย็นแล้วเอากะละมังมาใส่เปลือกให้พี่ฝ้ายพี่เย็นกิน
โอ้ลูกดี
โอ้ยอิจฉาพี่ฝ้ายพี่เย็นจังเลย <laughs> ได้ทานของแซ่บนัว
กินของพี่ป้าที่เย็นเลย
ช้างน้อยของเรานะคะบอกว่าหิวไม่ไหวแล้ว
หอมยั่วยวนเลย
<laughs> หอมยั่วยวนแม่ควานบอกว่าอดทนรออันนี้ของพี่ฝ้ายกับพี่เย็น ส่วนส่วนลูกนี้น้องติวเตอร์จะขอแบ่งพี่ฝ้ายทานด้วยนะคะ
เอา ใช่ใช่ฉันยืดขาจะได้แบ่งกันได้
<laughs> ใช่โอ้ยสวยมากเลย
อืมเนื้อนุ่มเนียน
นี่นะคะน่าทานมากนะคะ
มันมันมันนั่นสะท้อนสีได้ด้วย
พ่อพ่อช่วยช่วยแกะก็เรียกจะได้เอาไปป้อนช้าง
อ่ะพ่อเราพ่อคิดจะ
โอ้อยากชิมจังเลยอ่ะ
นี่นี่เอ็งกินอันนี้นี่
อ๋อ
ติดอยู่ในเม็ดนี่อ่ะแกะเอา
โอเค อะไรอ่ะ
แกเอาเลย
เนื้อมันไง
<laughs> ติว
อ๋อ
ติวเตอร์กินอันนี้
หนูว่าอยู่ทำไมพี่มันชอบคน
อ่ะ เหลือไปให้พี่พี่ฝ้ายทาน
พอแล้ว
เอาไปใส่กะละมัง เปลือก เปลือกอย่างนี้นะคะ ช้างทานได้หมดเพราะว่าเขาไม่ได้เร่งสารไม่ได้ฉีดยา
มันไหนกัด
อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
หอนากัดกัดเนาะอันเตเนาจะได้ เคลมบืน แต่ไอไอเสียที
จะมาเมนเลย
ค่ะไปเสียบกะลว
บ้า
ก็แกะดูนะคะว่า จะมีลูกไหนหรือ อะไรเสียไหม น่าจะไม่เสียนะคะ
เสียวะ
อืม อื เอามา
โอ้โห อย่าพึ่งบาดมือนะ
อืมมันน้ำเยอะ
ในกาละมังก็เป็นของพี่ฝ้ายกับพี่เย็นนะคะ
มันยิ่งกว่า
ตรงนี้ก็เป็นของพี่ฝ้ายกับพี่เย็น
มันยิ่งกว่าขนุนอีก เออเดี๋ยวไปค่อยๆจับ นี่ไงเนื้อมัน
ติวเตอร์บอกว่าอิจฉาพี่ฝ้ายกับพี่เย็นจังเลย ได้ทานทุเรียนผู้สวยๆ
ถ้างั้นหนูกินเปลือกมันเลยได้ไหม
<laughs> ติวเตอร์บอกว่าถ้างั้นหนูกินเปลือกมันเลยได้ไหม พี่ฝ้ายเขาก็แบ่งหนูเหมือนกัน เพราะว่าพี่ฝ้ายกินเยอะเดี๋ยวร้อนใน
พี่ฝ้ายคะไม่ได้หวง
อืม
ขนาดท้ายกับคนยังร้องเลย
ไปขอพี่ฝ้ายนะ ไปขอพี่ฝ้ายยัง เดินไปขออ่ะ
ยังไม่ได้ขอ
วิ่งไปขอพี่ฝ้ายขอชิมหน่อย
ขอชิมแค่นี้เองเหรอ
<laughs> เออ ให้ให้กินให้กินอยู่ ก็ไม่เสียนะคะ ไม่น่าจะเสีย เพราะว่ามันมีอ่าเปลือกข้างนอกเป็นเป็นเหมือนแมงเนาะ แต่ว่าข้างใน
ดู
ไม่น่าจะเสียนะคะ
เหลืองอ๋อยเลย
ไอ้ลูกนึงได้แค่นั้นนะโอ้
ยัง ได้หลายผู้อยู่ อย่าเพิ่งเล่นลูก วางไว้ดีๆ
ให้ทุลินเจ้า
เป็ดในกระบื้อ บุจ่าเอ้ไหม
จะได้เบื่อปัดรอน
เอามีดคมๆไปเลย
อุ้ย
ต้องมีเป็น
อืมลุงพดขี้เกียจปอกหรือเปล่า
มีดเองมันไม่เข้า มันต้องเล่น
ทำไมไม่ปอกอันนี้อ่ะ ขี้เกียจเหรอ
เดี๋ยวค่อยปอก
ถ้าไม่ควานก็คือปอกไม่ได้เลยแหละนะคะ
เอา
เละหมด
ออกเอาออก
เอาออกโอ้ย หนูอย่าเล่นสิ ไม่เอาสิ
ให้เขาปอกก่อนให้ลุงปอก
ให้ลุงเขาปอกให้พี่ฝ้ายก่อน
อืม เอามา
อดใจรออีกนิดเตอร์
เออ
คนอยากกินเนาะ
<laughs> เลียแล้วเลียอีก โอ้ย
นี่นี่นี่มันติดไปด้วยนี่
อ่ะติดติดชิมก่อนพี่ฝ้ายอ่ะ อนุญาต โอ้
เออเออ
มามาวางตรงนี้ มานี่เดี๋ยวแกะให้ดีๆ แกะดีๆ เออ นั่นแหละ
โอ้
อ่ะ ชิมก่อนนะคะ ขออนุญาตชิมก่อน เพราะว่าเด็กน้ำลายไหลรอ <laughs> พี่ฝ้ายคงได้กลิ่นยั่วยวนรอแล้ว เดี๋ยวไปช่วยพี่ฝ้ายป้อนแล้วให้ลุงพด แกะลูกนี้รอ โอเคไหม
ถ้าลุงจะนั่งดูลุงก็แก
โอ้ยไม่หนูจะนั่งดู ไม่ยอมไม่ยอม
ยายกินลำไยน้ำลายไหลเลย
แล้วใครจะไป แล้วใครจะไปป้อนพี่ฝ้ายกับแม่
ครับพอเปิด
อย่าไปทำพี่ฝ้ายเขาก็อยากกินแบบอร่อยอร่อยเหมือนกัน
อืม พี่ห่วง
โอ้โหน่าทานมากเลยนะคะ นี่ น่าอร่อยมากเลย
มาเยอะมากหนึ่งลูกเท่ากับเละหนึ่งลูกเท่ากับเยอะมาก
คุณคุณแม่บอกว่าอนุญาตให้ชิมแล้ว ทำยังไง
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ
ใจจะขาดแล้ว <laughs> อายชิมลูกเล็กๆอันนี้
โอเค
โอ้ย
อืม
<laughs> ใจจะขาด <laughs> คู่นี้สวยมาก โอ้ยอิจฉาช้าง
แล้วทำไมอ่ะ
ถ้าหมดผู้นี้ก็น่าจะ หกเจ็ดร้อยอ่ะ
อุ้ยเนื้อนุ่มๆใหญ่ๆ
อ้าว
เนื้อนุ่มๆใหญ่ๆติวเตอร์ช่วยแกะแล้ว เนื้อนุ่มๆใหญ่ๆ
อู้ใหญ่มากเลย
โอ้ย
อู้ มันแน่นด้วย
ไส้มันเอาไม่
มันแน่นด้วย
มีเปลือกเปลือกมันติดเปลือกไหม
ได้ปาดไส้ด้วยมิดมันไม่คม
แล้วนี่ไงมันติดอยู่
มีดไม่คม ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝ้ายเขากินเอง
อืมไส้ก็กินได้
นี่ไง
พี่พี่ฝ้ายเขากินแกะแกะทิ้งเลย
เฮ้ย ไหน อันนี้ติด
อ่ะ
อืมเอามา
อีกลูกหนึ่ง ปะเราไปป้อนพี่ฝ้ายก่อนว้าย
มันจะกิน
อุ้ยเอาไปเลยติวเตอร์รอรอ ปะมันล้นจานแล้วไปป้อนพี่ฝ้ายก่อนดีค่ะวันนี้เรามีเมนูสุดพิเศษนะคะโอ้ยอ้าปากรอก็ต้องขอบคุณนะคะทุเรียนหมอนทองปลอดสารนะคะ อ่ากินได้ทั้งเปลือกกินได้ทั้งเนื้ออร่อยนะสวยมากภูใหญ่ๆเลยคุณแม่แม่ควานเห็นลูกควานเห็นแล้วยังอิจฉาช้างเลยเดี๋ยวเราจะทำการแบ่งให้มันเสมอกันก่อนนะคะเพราะว่าพี่ฝ้ายกับพี่เย็นเดี๋ยวเรามาดู พี่ฝ้ายทานก่อนเนาะนะคะ โอ้ยคุณแม่จ๋าความฟินนะคะความฟินความฟินโอ้ยนะคะโอ้ยฟินมากเหลียวตามเหลียวตามเหลียวตามให้พี่เย็นด้วย พี่เย็น โอ้ยแซ่บนัวนะคะแซ่บนัวมาก
ทางโน้นเลยพี่ฝ้าย
เวลาให้ให้เซิร์ฟลอยไอออนไออาร์ก่อยจำ ถ่ายรูปออนนึงเวลา อุ้ย แซ่บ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 นะคะทุเรียนอ่ะแซ่บแซ่บนะคะพี่ไปสูงสูงก่อนทำไงสูงสูง อืมนะคะมีทุเรียนภูใหญ่ๆ คือ โอ้ยฟินมาก อุ้ยแซ่บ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  นัว นัวมาก นี่นะคะทุเรียนโอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยสงสาร ฮึบหมดแล้วนะคะฟินมากเลย ก็อุ้ยมีขออีกมีขออีกมีขออีก
อืม ขออีก
เดี๋ยวเอาเปลือกมาให้นะคะที่ส่งมาให้สาวๆทั้งสองดูดูพี่ฝ้ายนะคะพี่ฝ้ายบอกว่าหิวแล้วหิวแล้วอยากชิมอีกอยากกินอีกหมดแล้ว
หอมโยโยนจวนใจดูตาดูตา
เรียนนะคะขอบคุณคุณแม่ใหม่เดี๋ยวแม่ควานจะแบ่งให้ชิมนะคะพี่ฝ้ายกับพี่เย็นเนาะเพราะว่าต้องแบ่งนะคะ
พี่ไฟขอแล้ว
พี่ฝ้ายขอแล้วเพราะว่ามันมีผู้ลูกที่สองมันมีน้อยนะคะแล้วน้องติวเตอร์ขอชิมด้วยสองลูกแล้วก็แบ่ง แบ่ง คุณลุงนะคะผู้ปอกด้วยอีกสองภูนะคะมันก็เลย ภูที่สองลูกที่สองมันมีภูน้อยนะคะพี่ฝ้ายขอ มามัม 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 อ้าวพี่เย็นขอแล้ว
อย่าเพิ่งกินแม่อย่าเพิ่งกิน
อืมโอ้ยกินมือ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 ด้วยเดี๋ยวเราก็จะให้เปลือกน้องด้วยนะคะ
อืม อืม
นี่นะคะเป็นเปลือกปลอดสารพิษนะคะก็ขอบพระคุณนะคะ ทุเรียนนะคะจากคุณแม่ใหม่นะคะพี่เย็นจ้าสวยนี่ดูโกยดูโกยดูโกย
ไม่เจ็บเหรอ
อันนี้ของพี่ฝ้ายค่ะ ทางนี้ของพี่ฝ้ายนะคะพี่ฝ้ายสูง สวยก่อนสวยดีๆสวยดีๆส
อืม
วยกินเปลือกทุเรียนนะคะคุณแม่จ๋านี่ทานแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ใหม่มากๆเลยนะคะที่ส่งทุเรียนอร่อยๆมาให้สองสาวได้ทานนะคะ แม่ควานลูกควานอิจฉาช้างนะคะ <laughs> ได้ทานทุเรียนนะคะอันนี้เรากล้าให้น้องๆทานเปลือก ทุเรียนได้นะคะเพราะว่า ทุเรียนไม่ได้ ไม่ได้ ป้ายสารเร่งสุก ก็คือก้านของเขาจะไม่มีสีเหลืองนะคะเป็นธรรมชาติเลยสุก สุกตามธรรมชาติเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทานอยู่นะคะพี่เย็นฟินมากเลยนะคะทั้ง ทั้งเนื้อทุเรียน ทั้งเปลือกทุเรียน ช้างกินได้ทุกส่วนนะคะแล้วก็เขาไม่เจ็บนะคะ เพราะว่ามันอร่อย สังเกตเลยนะคะเขาอร่อยนะคะเขาไม่เจ็บเลยนะคะแล้วก็ฟินมากนะคะดูพี่ฝ้ายยิ่งอร่อยเลยนะคะเคี้ยวแบบกรุบๆเลยนะคะทุเรียนทุกส่วนนะคะทานได้หมดเลยสำหรับช้างยกเว้นนะคะทุเรียนที่เร่งสุกป้ายสารนะคะมีแก๊สเนาะ ก็ห้ามให้ทานนะคะตามร้านค้าทั่วไปเพราะว่าเขาเร่งมาอยู่แล้วเพราะว่ามันจะได้สุก ทานขายให้ลูกค้าแต่อันนี้เขาตัดจากสวนนะคะไม่มีการเร่งสารใดๆสดๆจากต้นนะคะจึงมั่นใจและกล้าให้น้องๆทานนะก็ขอบพระคุณคุณแม่ใหม่มากๆนะคะที่ส่ง ของอร่อยๆมาให้ช้างทาน น้องติวเตอร์ก็ตอนผ่าเมื่อกี้ก็อดใจไม่ไหวนะคะ อยากจะขอชิมแต่แม่ควานบอกว่า ของน้องช้างนะคะก็เลยขอสองภูนะ <laughs> ได้ทานนะคะเมื่อกี้ลูกที่สองขอบพระคุณคุณแม่ใหม่มากๆวันนี้เราก็ ไปเอาท่อนพันหญ้านะคะ นี่เนเปียนะคะมาจากศรีสะเกษพรุ่งนี้เราจะปอกแล้วจะนำไปปลูกกันก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี นะคะคุณแม่ใหม่อีกครั้งเนาะที่นะคะให้คะแนนนะคะในการซื้อท่อนพันหญ้าด้วย สองพัน คะแนนนะคะแล้วก็ส่งทุเรียนนะคะสองลูกนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยกว่าคะแนนนะคะ ฟินทั้งคู่แบบไม่ยอมใครเลยนะคะ กินทุเรียนนะคะ ตอนนี้ โอ้ยนะคะ ชอบมากนะคะ มันอร่อยจริงๆนะคะ คนยังชอบช้างก็ชอบ แต่ว่าต้องดูดีๆนะคะ ก่อนจะให้น้องทานต้องดูด้วยว่าเขาป้ายยาเร่งสุกไหมนะคะ ก้านมันจะเป็นสีเหลืองนะคะ ตรงปลายก้านเนาะ อันนี้ไม่มีนะคะ มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ใหม่อีกครั้งนะคะ ที่ทำให้น้องช้างนะคะ ได้ทานของอร่อยๆแบบนี้ ทุเรียนภูสวยมากนะคะ ใหญ่ๆ แม่ควานเห็นในคลิปที่เขาขายนะคะ ก็ ต้องยอมรับนะคะว่าทางอีสานเรานะคะ มันค่อนข้างที่จะมีราคานะคะ หนึ่งกล่องหนึ่งถาดเนี่ยก็ห้าหกร้อยคะแนนนะคะ ก็แพงพอสมควรนะคะ <laughs> ไลฟ์ผลไม้ได้ไม่กล้าซื้อทานเนาะ <laughs> ก็ซื้อบ้างนะคะ แต่ว่าซื้ออันที่มันสุก มากๆเนาะ มันจะราคาถูกนะคะ สองร้อยกว่าคะแนนอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันที่มันห้าหกร้อยคะแนนนี่ก็ เก็บพิจารณาก่อน แต่วันนี้ได้ทานแบบสุก หอมอร่อย แล้วก็สุกพอดีนะคะ กรอบนอกนุ่มในอร่อยกำลังพอดีเลยนะคะ สังเกตได้จากความฟินของน้องๆทั้งสองนะคะ ทั้งพี่ฝ้ายพี่เย็น ก็ทานเปลือกอยู่นะคะ ตอนนี้ <laughs> ชอบมากนะคะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะเปิดไลฟ์ผลไม้กันต่อนะคะ เพราะว่าน้องๆไม่ได้ไปอยู่ป่ากันเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณคุณแม่ใหม่อีกครั้งในความรักนะคะ ที่มีให้กันเสมอมาขอบพระคุณมากๆนะคะ